อ่ะโอเค ในทฤษฎีข้อที่ 7 ครับเขาบอกว่ามุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ดเท่ากับมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคอร์ด ฮะ อะไรเนี่ย พูดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย
อ่านแล้วงงงอยู่นะ
เออใช่ครูก็เหมือนเอเชียแหละ อะไร อะไรเนี่ยมุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ดเท่ากับมุมที่ฝั่งตรงข้ามคอร์ด อ่ะสรุปให้ฟังง่ายๆ ไอ้ทฤษฎีข้อนี้ เวลาใช้งานจริงๆอ่ะ มันจะมีสามเหลี่ยมแนบอยู่ในวงกลมครับ เหมือนอย่างในภาพเนี้ยเห็นปะมีสามเหลี่ยมแนบอยู่ในวงกลมเนาะ แล้วก็จะมีเส้นมาสัมผัส โดยตำแหน่งที่เส้นมันจะมาสัมผัสเนี่ยนะครับ มันจะมาสัมผัสตรงจุดยอดของสามเหลี่ยม เนี่ย เส้นมันอาจจะมาสัมผัสตรงนี้ก็ได้ หรือเส้นอาจจะมาสัมผัสตรงนี้ก็ได้ ในภาพเนี่ยครูเขียนให้เส้นมาสัมผัสที่ตรงจุด P นะสัมผัสที่ตรงจุดยอด P ของสามเหลี่ยม โอเค สรุปอีกทีนะ ทฤษฎีข้อนี้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ย นะ มันก็คือจะมีสามเหลี่ยมแนบอยู่ในวงกลม แล้วก็จะมีเส้นมาสัมผัส คำว่ามุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด นะนั้นต้องมีเส้นมาสัมผัสครับ นะ มันไม่ได้มาสัมผัสมั่วๆตรงไหนก็ได้เช่น มาสัมผัสตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันจะมาสัมผัสตรงจุดยอดของสามเหลี่ยม โอเคนะ เวลาใช้งานจริงนะครับ เอาละครับมาดูครับ เมื่อกี้รู้จักความหมายของคอร์ดไปแล้วใช่ปะ คอร์ดคือส่วนของเส้นตรง ที่จุดปลายสองข้างอยู่บนเส้นรอบวง นั้นตอบกูก่อนนี่คือคอร์ดไหมครับ QR คือคอร์ดไหมครับ จำความหมายของคอร์ดไม่ได้กันอีกแล้ว คอร์ดคือส่วนของเส้นตรงที่จุดปลายสองข้างของมันนั้นอยู่บนเส้นรอบวง จุดปลายสองข้างต้องอยู่บนเส้นรอบวงเพราะฉะนั้นครูถามก่อน QR นี่คือคอร์ดไหมครับ
คือคอร์ดครับ
คอร์ด
คือคอร์ดครับ
ไอ้เจ้านี่คอร์ดนะ ย่อสั้นๆ RP นี่คอร์ดไหมครับ
เป็นคอร์ดครับ
เป็นคอร์ดนะครับ ใส่ไว้ก่อนนะ แล้ว QP คือคอร์ดไหมครับ
เป็นครับ
ส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายสองข้างอยู่บน เส้นรอบวงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคอร์ดนะครับสามอันนี้คือคอร์ดนั่นเลยนะครับ เอาละครับ มุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด นี่คุณเน้นตัวเส้นสัมผัสที่เห็นก่อน เอาทีละอันนะ มุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ดอันแรก ทำกับคอร์ดอันนี้ ทำคอร์ดอันนี้แล้วกัน ก็คือมุมนี้นะ นี่คือมุมที่เส้นสัมผัส ทำกับคอร์ด RP นะ ดูตามนะดูตามนะจะได้ไม่งงนะ ครูบอกก่อนแล้วว่าทฤษฎีข้อนี้มันเข้าใจยากนิดนึง นั้นตั้งใจฟังสมาธิอย่าหลุด ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง มุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด เวลานี้ ครูจะเอามุมที่มันทำกับคอร์ด RP นะ ก็จะเท่ากับมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอร์ด ก็คือมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอร์ด RP ในสามเหลี่ยมเนี้ยมันมีมุมภายในอยู่3มุม มีมุมภายในอยู่3มุมมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ มองจากมุมไหนออกมา ต้องเอาตาของเราไปวางไว้ในมุมไหน มองออกมาแล้วถึงจะเห็นคอร์ด RP มุมนั้นก็จะเรียกว่ามุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอร์ด RP ครับ สมมุติถ้าเราเอา ลูกตาของเราไปวางไว้ที่มุม R มันมองออกมามันจะเห็นเป็นคอร์ด QP ครับ ไม่ใช่คอร์ด RP พอเข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
งั้นตอบครูซิว่าถ้าเราเอาลูกตาของเราไปวางไว้ที่ มุมนี้
เห็นคอร์ด R QR ครับ
มันจะไปเห็นคอร์ด QR ดังนั้นมุมนี้จะเรียกว่าเป็นมุมตรงข้ามของคอร์ด QR โอเคยัง
โอเคแล้วครับ
ดังนั้น ถ้าจะเป็นมุมตรงข้ามของคอร์ด RP ก็ต้องเป็นมุมนี้ครับเมื่อเราเอาลูกตาของเราไปไว้ในนี้เนาะมองออกมาเนี่ยถึงจะเห็นคอร์ด RP ดังนั้นเราก็จะเรียกมุมตรงเนี้ยนะครับมุมนี้นะครับว่าเป็นมุมตรงข้าม มุมที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ของคอร์ด RP ดังนั้นมุมนี้แหละครับที่จะโตเท่ากันกับมุมนี้ มุมคู่นี้แหละครับจะโตเท่ากัน มาดูต่อ เมื่อกี้พอเข้าใจแล้วนะ คราวนี้
ครับ
ครูจะดูมุมนี้บ้าง อันนี้เป็นมุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด QP ใช่ปะ มุมสีม่วงเนี่ย คือมุมที่เส้นสัมผัสทำกับคอร์ด QP ถูกไหม
ถูกค่ะ
ดังนั้นก็ต้องเท่ากับมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอร์ด QP ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมองจากมุมไหนออกมาครับ ถึงจะเห็นเจ้าคอร์ด QP นี้ครับ
มุม QRP
ต้องมองจากมุมนี้ออกมา มันถึงจะเห็นคอร์ด QP เพราะฉะนั้น มุมนี้ก็จะโต เท่ากันกับมุมสีม่วงข้างล่างด้วย พอเข้าใจวิธีใช้ทฤษฎีข้อนี้ยัง
พอเข้าใจแล้วครับ
เอาแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย อันนี้เห็นสามเหลี่ยมแนบในวงกลม นะเห็นสองรูปเลยด้วย แล้วก็เห็นสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมอีกด้วย เห็นทั้งสามเหลี่ยมเห็นทั้งสี่เหลี่ยมเลย นะ โอเค สมมุติเล่นๆนะครับ เรายังไม่ได้อ่านโจทย์นะ สมมุติถ้าเรามองสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลม แล้ว มีเส้นนี้เป็นเส้นสัมผัส มุมนี้ 70 มันทำอยู่กับคอร์ด DB ทำอยู่คอร์ด DB เพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากับมุมที่ อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด DB ใช่ไหม นั่นคือมุมอะไร
ใช่ครับ มุม DCB ครับ
ถูกต้อง มุมเนี้ย เนี่ยมองออกมาจะเห็น คอร์ด DB เพราะฉะนั้นมุมนี้คือ 70 ครับ นี่เป็น step หนึ่งของเราเนาะ จะได้ DCB เท่ากับ DBF จุด F แล้วกัน เท่ากับ 70 องศา เป้าหมายจริงๆคือหามุมนี้เนาะ EBD เป้าหมายจริงๆคือต้องการมุมตรงนี้ เอาละครับ คราวนี้ step 2นะครับ เมื่อกี้เด็กๆได้มุมนี้มาแล้วว่าเป็น 70 ดังนั้น step 2เห็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม นึกถึงอะไร
ฝั่งตรงข้ามรวมกันมุมฝั่งตรงข้ามรวมกันเท่ากับ180ครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้น step 2ก็จะได้มุมนี้นะครับ step 2ก็เลยได้ DEB เท่ากับ 180 ลบ 70 มุมนี้ก็เลยเป็น 110 เพราะฉะนั้นพร้อมจะคิดไอ้ตัวที่เราต้องการแล้ว มุมนี้คือมุมที่เราต้องการนะ แล้วก็มุมนี้คือ 110 step 3 EBD จึงเท่ากับ 180 ลบด้วย 110 บวก 40
กับ
ให้เรามาหลายๆรูปเพื่อให้เราได้โน้ตทีละขั้นตอนนะครับ มันจะได้ไม่งงนะ ถ้ามีอยู่แค่รูปเดียว โน้ตลงไปทุกอย่าง มันก็เละหมด ดูทบทวนมันจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าถ้าตอนเรานั่งคิดนั่งทำของเราเองคนเดียว เราก็ทำอยู่ในรูปรูปเดียวได้ นะ